ใครที่สวดคาถานี้จะมีแต่คนรักคนหลง หาเงินคล่อง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงพระคาถาที่โดดเด่นทั้งในด้านของเมตตามหานิยม การเจรจารวมไปถึงการทำมาหากินนะครับ เรียกได้ว่าครอบคลุม 3 เรื่องใหญ่ๆของมนุษย์เลยนะครับ การทำมาหากินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของมนุษย์นะครับ การเจรจาไปหาเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ แล้วก็เรื่องความรักเมตตามหานิยมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ควรจะมีนะครับ การที่เรา มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมดึงดูดให้คนรักคนหลงคนช่วยเหลือเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ควรมีนะครับ ใครที่สวดคาถานี้อยู่ เป็นประจำนะครับ บอกได้เลยว่า เด่นทั้งในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรัก นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตใจดี พูดจาดีกับผู้อื่น ตั้งใจทำงานขยันหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของเราอยู่เสมอเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะต้องเป็นทั้งที่รักของคนอื่นแล้วก็มีทรัพย์มากด้วยเช่นเดียวกัน นะครับสำหรับวิธีสวดคาถานี้นะครับ ก็ให้ท่องนะโมสามจบก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็สวดตามดังต่อไปนี้นะครับ พุทธะ เมตตา อะระหัง ปิติ โขปราณี ปิติ อะระหัง พุทธ เมตตา อรหัง ปิติ โขปราณี ปิติอรหัง พุทธ เมตตา อรหัง ปิติ โขปานี ปิติ อรหัง ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลายนี้ จงเป็นพลวัตปัจจัย ส่งผล ดลบันดาลให้ ข้าพเจ้าและครอบครัว มีฐานะที่ร่ำรวย มีโชคมีลาภ หากินคล่องคล่อง หากไปหาเจ้านาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้ เจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ รักและเมตตา เอ็นดูช่วยเหลือ ในทุกๆเรื่อง ขอให้พบเจอกับรักแท้ ขอให้พบเจอกับคู่แท้ และเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งปวง จงสูญสิ้นไปด้วยเทอญ สาธุ พระคาถานี้เนี่ยก็ให้เราหมั่นสวด ทุกวันนะครับ จะเห็นผลเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ สวดทุกวัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากระทำด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าสวดอย่างเดียว ไม่ทำอะไรเลยมันจะได้เหรอมันก็คงจะไม่ได้จริงไหมฮะต่อให้คุณ มีอะไรมาบอกเข้าฝันเป็นเลข3ตัวตรงเลยนะแต่คุณไม่ซื้อมันก็ไม่มีทางถูกถูกไหมครับหรือบางทีเนี่ย บอกโอ้โหต่อให้สวดแล้วดวงชะตาดีแต่คุณนอนอยู่เฉยๆมันก็คงไม่อะไรขึ้นมานะฉะนั้นเราสวดแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกไปทำมาหากินนะครับอยากให้คนรักให้คนเมตตาก็ต้องพยายามทำสิ่งดีๆให้เขานะครับพูดจาดีๆทำตัวดีๆนะครับรับรองจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ให้เราสวดทุกๆวันนะครับสวดจำนวนจบหลายคนก็จะถามว่ากี่จบดีนะครับ1 3 5 7 9ได้หมดนะครับหรือสวด108จบก็ได้หรือใครจะสวดตามกำลังวันเกิด ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยอาทิตย์6จันทร์15อังคาร8พุธกลางวัน17พุธกลางวันคือ6โมงเช้าถึง6โมงเย็นพุธกลางคืน12ก็คือ6โมงเย็นถึง6โมงเช้านะครับพฤหัส19ศุกร์21เสาร์10นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้ ทุกคนเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คาถาจะมีผลเร็วหรือมีผลช้าส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่า จิตใจของเราด้วยนะถ้าใจของเราสงบนิ่งมั่นคงก็ได้ผลเร็วนะครับแต่ถ้าใจไม่สงบไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็แล้วกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ